เดี๋ยวเรามาดูแผลกันนะคะ ว่ามันจะขนาดไหน
ของเธอมันมีเสื้อปิดอยู่น่าจะไม่เท่าไหร่
แต่เธอต้องถอดอันนี้ออกก่อน เธอวางคันก่อนก็ได้
เขียวเลย ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เขียวเราแดงเนาะ
นี่บวมด้วย
โอ้ พอๆกันกับใบเตยเลย
เตย
ดูดิ
อุ้ย
เราเหมือนกันเลยน่ะ
แล้วเราจะเล่นดีไหมเนี่ย
เราบวมเลยอะ
ขอดูหน่อย อุ้ยเดี๋ยวเราว่าไม่เอาดีกว่า
พอๆกันนะ อย่าเลย
อย่าเลย
อันตราย
เพราะว่าเธอดูหนักมากเลยนะ
ก็เออไง
ใบตองดูหนักกว่าเราเยอะมากเลย
อ่ะ
ก็ใช่ไง
เทียบดีกว่าสองคนเทียบดีกว่า
อย่าให้เขาเห็นสิ
ถูกเทียบทุกคน
อ๋อ
พี่น้องคู่พี่น้องนี่นะคะใบเตย
เธอแดงกว่าอีก
อันนี้นะคะใบตอง
อันนี้มันบวมเลยนะเนี่ยต้องไปทายา
ใช่เราบวมแต่ของเธอแดง
ป้าดนี่ขนาดเธอใส่แบบนั้น ก็เราถึงว่าเราถ้าเราเล่นอีกรอบแล้วว่า
อันนี้คือของอีฉัน ไม่น่าไหวพอดีกว่า
อืม
เอา
บวมใช่มันบวม
ตอนแรก
ไว้ถ้ามีโอกาสรอบหน้าค่อยมาแก้ตัวกันอีกค่ะมีรอบหน้าไหมคะ
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะแล้วนะคะเพราะว่ามันดูลำบากตัวเองมาก
โอเคงั้นวันนี้เราจบแค่ตรงนี้
อืม
สำหรับการยิงธนูนะคะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้สำหรับอีฉันนั้นสนุกมากค่ะถูกใจสุดๆนะคะแต่สำหรับทั้งสองคนนี้
ไปถ่ายรูป
ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันอุ้ยแล้วเมื่อกี้ฉันไม่มีรูปเลยว่ะ
ถูก
ก็ทำท่า
ทำท่าส
นี่ไงรูป
ิ
ไม่ได้เขาห้ามง้างสายเปล่า
ธนู
อ๋อ
เขาห้ามง้างอะไรนะ
มันเป็นกฎ
มันเป็นกฎใช่ห้ามง้างสายตา
ใช่มันเป็นกฎเราจะต้องทำตามกฎของสนาม
ห้ามง้างแบบถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราไม่ง้างถ่ายรูปเลยนะ
ก็ยิงไป
เราแค่ยิงอย่างนี้
ยิงของใบเตยไปปะ
ก็
เอาของไป
อ่ะยิงของเรา
อ่ะ
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องรอไปเก็บอยู่ดีไม่เป็นไรไม่มีรูปก็ได้เพราะยังไง
เออ
เอาไม่ได้
ฉัน คือแค่อยากถ่ายเพราะว่าอยากอัปเดตให้ทุกคนรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ในโซเชียลเฉยๆ
ฉันว่าเธอไม่ฉันว่าเธอก็ควรถ่ายแหละมาถึงที่แล้วเอาของฉันก็ได้เพราะว่า
มัน
ยิงแค่รูปเดียวอ่ะ
ของฉันยังไม่ได้เล่นอืม
ไปไป
ของฉันยังไม่ได้เล่นแต่ว่ามันจะถ่ายยังไงให้เห็นเนาะ
ก็เราต้องอยู่ตรงนี้มันเธอ
ก็มาอยู่นี้ไง
อ๋อ อ่ะ
ก็คิดว่าอันนี้เป็นของเธอ
เออ เท่ากับว่า
ขอแบบรัวๆนะ
เขาอยากอัปเดตนะคะเพราะว่าคนในโซเชียลจะได้รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่
ประมาณ100 ลูก
ใช่เพราะว่าในโซเชียลคือล้างมาประมาณ 2-3 ปีแล้วอะไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้น
เออ ไม่ต่างกันนะ หมายถึงว่าในเฟซอะ
แต่เธอยังมี TikTok อยู่ไง
เออ
ของฉันทุกช่องทางอะ
เออเอากล้องออก
ทิปเอาจริงๆน่าจะจับทางได้แล้วนะ
ใช่
ให้ฉันยิงหมดเลยเหรอ
แล้วแต่ค่ะเพราะว่าของฉันฉันไม่ได้ยิง
ถือซะว่าเป็นสกอร์เธอแล้วกันนะ
เออ จริงไหมคะ
จริง
เจ็บมากไหม
เรียบร้อยละประมาณ120ลูกเดี๋ยวส่งให้ พูดจริงเรากดรัวเลย
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปโชว์แผลเราจะแบบ
รอยแห่งความรักรอยแห่งประสบการณ์ เฮ้ย
ลูก รอก่อน รอเก็บลูกพอละ
ประมาณนี้
อันนี้คือสกอร์ของใบเตยนะคะ เพราะว่าใบเตยมือแขนไม่ไหวแล้วก็เลยยิงให้แทนนะคะ
อ่ะงั้นก็สรุปว่าเท่ากับว่าใบตองได้กิน
ถูกค่ะถูก
ใบตองได้กิน
กินอะไรวะ
ต้องได้กินของเปรี้ยวค่ะ
กินของเปรี้ยวกินมะนาว
เอ้านี่ดิวกันไว้เหรอ
ไม่ใช่คือเราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
ตอนไหนอะ
ใช่ใช่เธอก็รู้เธอไม่ต้องมาทำเนียน
เออ
ไม่อันนี้ไม่รู้จริงๆสาบาน
จริงๆใบตอง
ไม่คือเรา
พูดกันตอนไหนตอนอยู่ตรงเนี้ยนะ
เออก็ต่อ
ได้ยินอยู่ได้กินกินแต่เรานึกว่าแต่นึกว่าไปกินสเวนเซ่นนี่ก็เห็นพูดถึงก็ซื้อ
ไม่เราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดว่า
ใครได้สกอร์น้อยกว่า
แพ้เออ
คนนั้นจะต้องกินมะนาว
ได้สกอร์น้อย
เดี๋ยวรอเก็บ
รอเก็บลูกแล้วก็
ลูกแล้วก็เดี๋ยวไปกัน
อ๋อ อ๋อคือต้องให้คนอื่นยิงให้หมดก่อนแล้วค่อยเก็บใช่ปะ
ใช่สิ
ใช่
โอเคโอเค นี่กี่โมงละ
อืมบ่ายโมง 40ละ
อุ้ย 13:40แล้วเหรอเร็วมาก
ใช่โหเหงื่อออก
โอ้เล็กน้อยถ้าเทียบกับฉันกับ ใบตอง ตองบอกไม่อยากจะโชว์แขนใช่ไหม
เธอใส่อันยาวเป็นไงล่ะเปิดมาบวมแปง
ไม่ขนาดใส่แบบรัดยาวกว่าเพื่อนเลยนะ
อันนี้คือ
ไป
เก็บลูกไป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  เห็นแล้วว่าชนะใบตองก็พอละ วันนี้นะคะมาเรียนแต่ว่า แขนช้ำห่อเลือดหนักมากตอนนี้ 13:43 ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา ที่ทำโทษกันก็คือการกินมะนาว
ร้อยเราจะไปกันเลยไหม
เออไปกันเลย
โอเคเดี๋ยว
เราต้องบอกเขาก่อนไหมอะ
อ่า นี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ของพี่หมดเวลาบ่าย2:20
2:20จ้า
ก็ไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้มั้ง อะไรนะคะ
ค่อยพักๆยิงๆก็ได้ครับ
สองคนนั้นน่ะไม่เหลือแล้วค่ะแรง เหลือดีดอยู่คนเดียวตอนเนี้ย ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ไป
ที่เป็นหัว
อ๋อมันไม่ได้มันต้องเปลี่ยนคันเลยลูก
เพจไหนอะคะเผื่อพี่จะได้แชร์ หนูลงอะไร TikTok
ออม
TikTok ค่ะ TikTok
หนูลง TikTok อ่ะพี่จะได้แชร์เข้าเพจของ Facebook ของสนามอ่ะ
ก็เดี๋ยวแท็กเนาะ
หนูแท็กเอามาแท็กพี่ไปไหม
ค่ะ
ดีไหมเผื่อพี่จะได้ลงในเพจของในเพจ Facebook ของเราด้วย
อ๋อ
หนู add ไลน์พี่ดีกว่าไหม
แขนเป็นยังไงบ้างครับโดนเป็นรอยไหมขออนุญาต
ดีไหม ไม่เห็นพี่เขาเล่น TikTok กัน
ได้
โอ้
โดนเยอะไหม
เยอะอยู่
ต้องเอา
เดี๋ยวกลับบ้านไปอะครับวันนี้นะครับประคบร้อน
กลับไปประคบ
ค่ะ
เอ้ยประคบเย็นก่อนครับประคบเย็น
add ไลน์พี่
เนาะ แล้ววันพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยประคบร้อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มันจะทำให้มันหายเร็วขึ้น
คำแนะนำโดยคุณหมอ ลูกชายพี่เหมือนกัน
อ๋อ
น้องอังเนี่ยยิงธนูตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่5 ขวบ
โอ
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยิงพอรุ่นเขาตอนเด็กๆอ่ะเขาได้เป็นแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นอายุU12
้ แอดแล้ว
พอไปเรียนก็ไม่ค่ะไปเรียนแล้วก็ไม่ค่อยได้ยิงค่ะวันนี้ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยอยู่สนามช่วยพี่
ขออนุญาตคุณอังอยู่ในคลิปด้วยได้ไหมให้ดูหน้าคนที่เป็นแชมป์
อ๋อ ได้
ได้ได้ได้อังพี่เขาขอ
อะไรนะคะ
เธอก็ไปขอเขาสิ
ไปเลยคุยได้เลยค่ะ
แชมป์ พอดีว่าคุณแม่บอกว่าเคยเป็นแชมป์มาก่อนเพราะว่ายิงธนูมาตั้งแต่ช่วง5
ได้เลยค่ะ
ขวบ
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ยิงแล้วนะครับไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ยิงแล้วช่วงนี้ยุ่งมากครับ
อ๋อตอนที่ได้แชมป์ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
โหก็นานแล้วเหมือนกัน 12ครับ
12 อ๋อ12
ครับ
เป็นโปรแกรมเป็นแข่งอะไรเหรอคะ
แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับแข่งที่กกทตรงหัวหมากอะครับ
อู้
สนามมันจะอยู่ข้างๆกับ สระว่ายน้ำเลยอะครับที่เขาแข่งกัน
โอ้ย
แล้วตอนเพิ่งเริ่มเป็นอย่างนี้ไหมคะ
เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันหมดเลยครับ
โอเค
อันนั้นเขาเรียกว่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกให้แบบ ดูแบบ ดูดีหน่อยเขาจะเรียกว่าเป็น archer's kiss
อุ๊ย
อุ้ยก็ดูดีขึ้นมาหน่อย
อุ๊ยดูโรแมนติกมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าความจริงก็คือประคบเย็นนะครับ
โอเค
ครับต้องกลับไปประคบเย็น
ไปกลับประคบเย็นนะครับโอเคขอบคุณมากค่ะขอโทษนะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าใครประคบให้ด้วย
อ่ะ
ใครประคบให้ด้วย ถ้าเกิด archery kiss มันประคบไป someone that you like
โอ้ย
นะคะถ้าทำเสร็จส่งมาหาพี่นะ
แพ้
เดี๋ยวพี่แชร์ขึ้นเพจของสนามให้
ได้ค่ะ แพ้เลยอย่างนี้แพ้เลย
ไปแล้วปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะใช่นะ แหมกำลังจะถามอายุซะหน่อย
โอเคไป
ไป
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปหาที่ทำโทษกัน
อ่ะ โอเคได้เลย
โอเค ไปไปไป มะนาวมันต้องเอาจากไหนอะบิ๊กซี
อู้
เออไป
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เอามะนาวมาละ เดี๋ยวจะมาให้ตองทำโทษกัน
เขาจะเปิดใหม่
แต่ว่า
เขาสร้าง
แต่เขาจะเปิดใหม่เหมือนกับเหมือนเป็น คล้ายๆห้างแต่ว่าเป็น
ตอง ทิป
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เราป่ามาให้2 กีบ
แสบท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรอวะ
ไม่เอากินนี่แหละไม่เป็นไรล้างปาก
ท้องว่างนะ ไม่มันจะแสบท้องไหม
ไม่แสบไม่แสบแค่มะนาวเอง
<laughs> ไม่ใช่พริกใช่ไหม
เออ
<laughs>
อ่า
คือยังไงอ่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
คนแพ้ อันนี้คือคนชนะนะคะ
บีบเลย
เอาเลย
แล้วก็อันนี้คือคนแพ้
ใช่
ทำไง
เข้าปากเลย
ไม่เปรี้ยวเลย
ห้ามทำหน้าห้ามทำหน้าเปรี้ยวห้ามทำหน้าเปรี้ยว เอออันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
เก็บทรงสุดๆอ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวจริงๆ
ไอคนนั่งอยู่ข้างเปรี้ยวแทนแล้วนะตอนนี้
เจ็บฟันนะน้ำลายแตกนิ้วเยอะ
อ่ะ
น้ำเปรี้ยว
อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวลองชิมได้
นี
นี
เอาลอง่จินิดนึงไม่ค่อยเปรี้ยวแม่ลองชิมหนูแล้วแม่จะรู้ว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยว
่ เออ เอาละค่ะ mission complete
มะนาวบ้านไหนไม่เปรี้ยวปะ
อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ เรียนเสร็จแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวมาแล้วเรียบร้อย ถามความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นไงบ้าง
Enjoy สุดๆเลยค่ะ
Enjoy Enjoy
Enjoy อันนี้ enjoy มาก โอ้โห อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ย
อันนี้ enjoy เกินอ่ะเกินเบอร์เพื่อนไปเยอะเลย
เออ เออ
ว่าแต่เขาดูของตัวเองก่อนนี่นี่นี่ นี่คนนี้ก็
ไม่อยากจะโชว์
enjoy เหมือนกันค่ะ
enjoy มาก
ดีนะผมรอด
โอเคค่ะ ก็งั้นเดี๋ยวเราขอปิดจบเท่านี้เลย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเรียนหรือไปทำกิจกรรมอะไรต่อก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย